โรงแรมนี้นะคะ เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ตรงข้ามกับไอคอนสยาม ตอนกลางวันเราจะเห็นแสงแดดกระทบกับแม่น้ำตอนกลางคืนก็จะเห็นไฟจากไอคอนสยามแบบระยิบระยับมาก สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกับ MICE and More อีกครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยเจริญกรุง 30 หรือว่าตรอกกัปตันบูชนะคะ ที่นี่เนี่ยมีโรงแรมหนึ่งซ่อนตัวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จะเรียกว่าซ่อนก็ไม่น่าใช่นะคะ เพราะว่าอยู่ริมในตรอกกัปตันบูชเลย ที่นี่เนี่ยแวดล้อมไปด้วยศิลปะและวัฒนธรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Warehouse 30 นะคะ แล้วก็ศิลปะกำแพงอันนี้ที่เราเห็นกันอยู่ ซึ่งเป็น signature เป็นกำแพงของสถานทูตโปรตุเกส เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเจริญกรุงแล้วก็ตลาดน้อยที่เป็นวิถีชุมชน แล้วก็เป็นชุมชนย่านเก่าแก่ของกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะไปโรงแรมอะไรไปกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมรอยัลออร์คิดเชอราตันซึ่งเป็นโรงแรมที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยทีเดียว โรงแรมนี้นะคะอยู่ในซอยเจริญกรุง 30 ที่เมื่อกี้เราเดินมา หรือว่าเราจะเรียกว่าสี่พระยาก็ได้ อยู่ติดกับท่าเรือริเวอร์ซิตี้ค่ะ โรงแรมนี้นะคะ เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ตรงข้ามกับไอคอนสยาม ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางวันเราจะเห็นแสงแดดกระทบกับแม่น้ำตอนกลางคืนก็จะเห็นไฟจากไอคอนสยามแบบระยิบระยับมาก โรงแรมนี้นอกจากจะติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ยังมีห้องพักมากถึง 700 กว่าห้อง รวมถึงห้องประชุมที่จุคนได้มากเป็นพันคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 26 นะคะ สามารถจัดเป็น boardroom ได้ ใครที่มีฟังก์ชันเล็กๆนะคะ จริงๆก็จุได้เป็น 10-20 คนเลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถมาจัดบนนี้ได้ ประชุมผู้บริหารนะคะ private party เล็กๆ ก็จัดได้เช่นเดียวกัน ตรงห้องนี้เนี่ยทำเป็นที่ลงทะเบียนนะคะ หรือว่าเป็นห้องทานข้าวก็ได้ มองออกไปก็จะเป็นวิวนี้เลยค่ะ ซึ่งภายในห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องย่อย 3 ห้องด้วยกัน ก็คือห้องแรกคือห้องนี้ ห้องที่ 2 ใช้เป็นห้องประชุมนะคะ ก็จะเป็นวิวเดียวกันเลย มองออกไปนอกหน้าต่างเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงามมากๆ ส่วนห้องข้างในสุด ในห้องนี้เนี่ยจัดเป็นโต๊ะแบบนี้ได้ค่ะ เป็นบอร์ดรูม ก็คือเป็นการประชุมผู้บริหารมีทีวีให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอีกด้วย ส่วนตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ชั้น 2 ของโรงแรม รอยัลออร์คิดเชอราตัน นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูห้องที่เป็นห้องย่อยก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือห้องปอมปาดัว เป็นห้องใหญ่ 1 ห้อง แล้วก็มีห้องย่อยๆที่เป็นห้อง Breakout Room เนี่ยอยู่ฝั่งละ 2 ห้องก็คือ 1 2 ห้องกลางคือห้องปอมปาดัว แล้วก็ 3 4 จะอยู่ด้านขวานะคะ สามารถจัดฟังก์ชันได้หลากหลาย ก่อนที่จะเข้าไปในห้องนะคะ จะให้ดูว่าที่นี่ได้รับรางวัล TMVS Thailand MICE Venue Standard ด้วยนะคะ ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่ามาจัดงานที่นี่ก็ จะได้รับการบริการแล้วก็มีมาตรฐานที่สามารถแข่งได้ค่ะ สำหรับอันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยโรงแรม set up ไว้ให้เราดูด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีงานหมั้นนะคะ ก็จะเป็นงานเช้า สามารถจัดงานหมั้นได้แล้วก็ เลี้ยงพระได้นะคะ ส่วน Coffee Break ค่ะ ก็เดินออกมาด้านซ้ายมือนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องย่อยแบบที่บอกห้องย่อย 2 ห้องก็คือห้องที่ 1 ที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องที่ 2 ก็คือห้องที่เราจะกำลังจะเข้าไป ห้องที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถจัดเป็น Coffee Break ได้ แขกที่ออกจากห้องปอมปาดัวเมื่อกี้นะคะ ที่จัดเป็นห้องมั่นหรือว่าอาจจะเป็นแปรรูปเป็นห้องจัดประชุม ก็สามารถออกมาทานอาหารทาน Coffee Break ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็นอกจากจะทาน Coffee Break ไปนะคะ มีการจัดตกแต่งแบบไทยก็ยังได้เห็นจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามอีกด้วย ส่วนอีกห้องนึงนะคะที่เป็นห้องย่อยตรงนี้เนี่ยโรงแรม set up ไว้ ให้เป็น ที่สำหรับทานอาหารกลางวันนะคะ สามารถเลี้ยงพระได้ตอนเช้านะคะ set up ไว้แล้วก็พอพระฉันเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถให้ญาติๆทั้งฝ่าย เจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะคะ มาทานอาหารที่ห้องนี้ได้ค่ะ การประดับตกแต่งก็จะเป็นแบบไทยนะคะ สังเกตเหมือนอยู่ในบ้านเรือนไทยเลยค่ะ ที่ชั้น 2 นี้นะคะก็จะมีห้องบอลรูม แล้วก็ห้อง Breakout Room อีกประมาณ 12 ห้อง ได้แก่ 5 ห้องเมื่อกี้ที่เราดูไป แล้วก็ Riverside อีก 7 ห้องค่ะ คราวนี้เรามาดูที่ Riverside 3 กันนะคะ ตอนนี้เราจะให้ดูห้องย่อยกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวห้องใหญ่เราจะเก็บไว้เป็นไฮไลท์ให้ดูกันทีหลัง ตรงนี้ค่ะ ก็สามารถจุได้สักประมาณ 40 คนนะคะ แบบโต๊ะกลม แล้วก็ตรงที่เราเห็นเปิดหน้าต่างไว้ตรงนั้นนะคะ จริงๆมันจะเป็นจอสกรีนนะคะ ก็จะเลื่อนลงมา แต่ว่าพอพักเบรกเนี่ยเราสามารถเอาขึ้นไปได้ แล้วเราก็จะเห็นจั่วแบบไทยๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นจั่วของห้องอาหารธาราทอง ผู้ที่เข้าร่วมประชุมหรือว่าเข้าร่วมงานอีเวนต์นะคะ ก็จะมองเห็นวิวแบบนี้ ได้จากห้อง Riverside 3 ค่ะ เมื่อกี้เราดูห้อง Riverside 3 ไปแล้วนะคะ ส่วนห้อง Riverside 4 เนี่ยก็จะเป็นไซส์เดียวกันกับ Riverside 3 ด้านขวามือนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้ด้านหน้าเราเนี่ยแหละ ก็จะมีห้องที่เป็น Riverside 5 6 และ 7 เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ นี่คือห้อง Riverside 5 นะคะ ห้อง Riverside 5 จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู คือสามารถจัดงานได้หลากหลาย ด้านขวา จะเป็น Riverside 6 ก็จะห่างกันตรงเสากั้นนะคะ ส่วนที่มี partition กั้นเนี้ยจะเป็น Riverside 7 ก็คืออีกห้องหนึ่งวันนี้ไม่ได้เปิดนะคะ จริงๆแล้วถ้าเปิดรวมกันทั้ง 5 6 7 เนี่ยจะสามารถจัดงานได้ถึง 300 คน ก็คือจัดเป็นโต๊ะกลมแบบนี้ค่ะ 30 โต๊ะ โต๊ะละ 10 คน โอเคค่ะ คราวนี้เราก็เดินมาที่ห้องRiverside 1 2 นะคะ ก่อนเข้าห้องก็จะมีบริเวณพื้นที่ที่จะสามารถทำกิจกรรมได้ ให้สามารถนั่งเล่นได้ ลงทะเบียน หรืออาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆได้นะคะ ห้องที่นี่เนี่ย บอกได้ว่าห้องประชุมเนี่ยเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเกือบทุกห้องเลยจริงๆค่ะ และนี่ก็คือห้อง Riverside 1 และ 2 นะคะ อันนี้โรงแรมจัดไว้ให้เป็นแบบ theater แล้วก็เป็น classroom ก็คือมีโต๊ะด้วยอยู่ด้านหลังก็คือไว้สำหรับนั่งสังเกตการณ์ ห้องนี้ก็จัดได้หลากหลายอีกเช่นเดียวกันนะคะ จะจัดเป็นงานสัมมนา งานประชุม หรือว่า ตอนเย็นจะเปลี่ยนเป็นห้อง เป็นโต๊ะจีน เป็นโต๊ะกลมก็ได้นะคะ เสาไม่ได้เป็นอุปสรรค เพราะว่าตรงนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ สามารถจัดโต๊ะจีนได้ประมาณ 7-8 โต๊ะ ก็คือจุคนได้ถึง 70-80 คนเลยทีเดียว แล้วก็ส่วนไลน์บุฟเฟ่ก็จะเป็นด้านนี้ค่ะ คนที่มาเข้าร่วมงานอีเวนต์นะคะ ก็จะสามารถมองเห็นวิวนี้เลยนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยา ไอคอนสยาม นอกจากนี้นะคะ อีกนิดนึงค่ะ โรงแรมยังมี shuttle นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เรือ shuttle ก็คือบริการเป็นรอบๆ ทุกๆ 30 นาทีนะคะ ก็จะมีเรือบริการให้กับผู้มาเข้าพักไปที่ไอคอนสยาม ไปสะพานตากสิน แล้วก็กลับมาที่โรงแรมค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรม รอยัลออร์คิดเชอราตัน ที่ชั้น 2 ซึ่งชั้น 2 เนี่ยก็จะเป็นบริเวณพื้นที่จัดประชุมสัมมนา หรือว่าจัดงานอีเวนต์ค่ะ ตรงส่วนบริเวณนี้เป็นบริเวณ foyer หรือว่าพื้นที่หน้าห้องประชุมที่ด้านในจะเป็นห้อง Grand Ballroom นะคะ เป็นห้องที่สามารถจุได้เป็นพันคนเลยทีเดียว แล้วก็สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ไอคอนสยามได้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ห้อง Royal Orchid Ballroom จะแบ่งเป็นห้อง 1 ห้อง 2 และห้อง 3 นะคะ พรุ่งนี้โรงแรมจะมีงานแต่งงานก็ set up ไว้ก่อนเลยค่ะ ให้เราดู แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็สามารถ set up จัดเป็นห้องเรียนได้นะคะ หรือว่าจะเป็นด้านซ้ายมือตรงนั้นเนี่ยจัดเป็น classroom นั่งหันหน้าเข้าหากันก็ได้ ส่วนตัวที่เป็น LCD นะคะ ที่เป็นจอก็จะมีทั้งหมด 4 จอด้วยกัน ก็คือจอที่ 1 ด้านซ้ายมือ กรณีที่เปิดทั้ง 1 2 3 นะคะ ก็จะนั่งเห็นได้ทั้งห้องเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่ 4 ค่ะ แทบจะทุกห้องจริงๆนะคะ ที่เห็นวิวแบบนี้ค่ะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เห็นวิวเป็นเรือข้ามฟากรวมไปถึงพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามมากๆค่ะ นอกจากโรงแรม Royal Orchid Sheraton นะคะ ในส่วนของห้องประชุมจะได้รับมาตรฐาน TMVS หรือว่า Thai MICE Venue Standard จาก TCEB แล้ว ยังได้รับมาตรฐานที่เหนือไปกว่านั้นก็คือ AMVS หรือว่า ASEAN MICE Venue Standard อีกด้วยค่ะสำหรับห้องอาหารที่นี่นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ห้องด้วยกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 1 ก็จะมี 2 ห้องค่ะ ได้แก่ห้อง GOGO แล้วก็ทาราทอง ห้อง GOGO จะเป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ ส่วนห้องทาราทองจะเป็นอาหารไทยค่ะ การประดับตกแต่งก็จะเป็นแบบไทยเลยนะคะ ได้บรรยากาศไทย ถ้าต้องการที่จะต้อนรับชาวต่างชาติ มีเพื่อนต่างชาติหรืออะไรเงี้ยนะคะ พามาทานข้าวได้ มีดนตรีไทยเล่นสดให้ด้วยนะคะ แล้วบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนห้องอาหาร GOGO นะคะ ก็จะเป็นออกแนวแบบอิตาเลียนนะคะ ความอินเตอร์นะคะ มีความฝรั่งสามารถสั่งเป็นเซตได้นะคะ มีโต๊ะจองมาแล้วด้วย ภายในห้อง GOGO นะคะ ถ้าเกิดเราเดินมาทางซ้ายมือเนี่ย ก็ยังมีห้องที่สามารถจัดเป็น private ได้อีกนะคะ นี่จัดส่วนตัวได้เลย 8 คน บรรยากาศดีมากค่ะ และนี่ค่ะ เราก็กำลังจะเดินไปที่ Embassy Garden ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในโรงแรม Royal Orchid Sheraton นะคะ เหมือนอยู่อีกโลกนึงเลย ซึ่งอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็เปรียบเสมือนเป็นสถานที่จัดงานลับๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยค่ะ กว้างขวางนะคะ จัดได้ทั้งงานเช้างานเย็น แล้วก็กลางคืนก็อาจจะได้สัก ถึงสักประมาณ 2-3 ทุ่มอย่างนี้ค่ะ มองไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นไอคอนสยาม แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกท่านจะเห็นบันได นี่บันไดตรงนี้นะคะ สามารถทำเป็น stage หรือว่าเวทีได้ค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณ outdoor space หรือว่าพื้นที่ด้านนอกของโรงแรม Royal Orchid Sheraton ที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้เนี่ยสามารถจัดอีเวนต์นะคะ หรือว่าจัดปาร์ตี้จัดงานสัมมนา หรือว่าจะเป็นงานเปิดตัวสินค้าได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้จัดได้เป็นร้อยคนเลยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็เป็นวิวพระอาทิตย์ตกดินทางด้านข้างหลังนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีแสงไฟจาก พื้นที่โดยรอบๆ แล้วก็มีเรือที่ล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามมากๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พาทุกท่านดูโรงแรม รอยัลออร์คิดเชอราตัน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โรงแรมนี้สามารถจัดฟังก์ชันจัดอีเวนต์ได้หลากหลายมากๆ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ หรือจะมาเที่ยวพักผ่อนมานอนเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยจะได้มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาฝากทุกท่านกันค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ